สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็เข้าไปไหว้พระแก้วออกมาแล้วทุกคนเขาห้ามถ่ายรูปเนาะ เราก็เลยไม่ได้ถ่าย เออ อืม เป็น นี่คือแบบ
รามเกียรติ
อืม ใช่
ชอบมากเลยอ่ะพี่ เล่าให้ฟังตอนเราเป็นเด็กนะมาทัศนศึกษาน่ะเขาเล่า
สวยคนเยอะมากทุกคน ตรงนี้คือวัดพระแก้ว
ยังดัง
วัดพระแก้ว สวยมากเลย สวยๆเลยเลย ไปเดินตามคนเยอะแยะ โอ้ดูสิ นี่ข้างหน้าข้างหน้าใช่ปะ
สวยไหมล่ะใช่ ด้านหน้าด้านหน้าอันนี้ด้านหลังด้านหน้าทางโน้นที่เราเข้าใช่ใช่จะด้านหน้าด้านหลัง
อ๋อ อ๋อ นี่ด้านหลัง เมื่อกี้ด้านหน้านะทุกคน แต่เราไม่ได้ถ่ายด้านหน้า เพราะว่า โอ้ย ไม่ไหว คนเยอะมากวันเนี้ย เราออกทางไหนเนี่ย
ออกด้านนี้พี่
ตรงนี้เขาไปไหนนี่
อันนี้ทางออก
อุ้ย อันนี้ทางออก
ออกไป
โอ้
ออกไป หลังออกไปชมกัน
ออกมาข้างนอกแล้วทุกคน อย่างร้อนแล้วทีเนี้ย โอ้ นี่เขาเรียกอะไร
มหาราชวัง
พระราชวัง พระราชวัง
พระราชวัง
โอ้20 บาท อะไร20เข้าไปวัดไหว้พระแก้วมรกต โอ้ โชคดีมากเลย เป็นอะไรที่ดวงดีมากอะ
ฟังนะ
ปัง ปังปัง
ฟังนะ
โอ้ นี่พระราชวังวะ
ใช่
นะ
ใช่ เนี่ย
อืม
เอา อันนี้ ภาษาเทพบิดรไป
ตอนที่มาตอนนั้นน่ะเนาะ
อืม
โอ้
นี่ไงปราสาทเทพบิดร
อืม ตอนที่มาไหว้
อัฐของทุกราชการจะมาอยู่
ตอนที่มาไหว้ในหลวงอะ
เออ
ตอนที่ในหลวง
ตอนที่ยังไม่ย้ายศพตอนที่เอาศพมาไว้นี่
เออ โอ้สวย
คนเต็มลานนี่เห็นไหม
สวย เออ เราก็เป็นบุญอยู่ได้มารอบนะ
เราไม่ได้มาเลย
เหรอ เธอไม่ได้มาเลย
เออเราอยู่สวีเดน
ตอนที่เขาตายเขาเสีย
เออฮัลโหล กำลังออกกำลังยางออก กำลังยางออก
แล้วเขา
เออเธออยู่ไหน เธอนะโอ้ยเริ่มค่ะฉันกำลังจะเดินไปไหว้หลักเมืองแล้วก็จะเดินไปนู่นแหละ
เนี่ยทางออกเขาบอก exit
นี่ทางออก
เนี่ยทางออกทางเนี้ย เออจะไปเดินไกล
จะออกนี่แล้วไปนู่นเออนู่นพี่
เขาให้ออกทางนู้นนี่ก็ไปรวมกันอยู่ที่เดียวนั่นแหละ
ห้องน้ำ เราไปเข้าห้องน้ำ
เขาให้ออกที่เดียว
อ๋อ มัน อ๋อ
พวกนั้นมันไปไหว้แม่ธรณีแล้ว
เนี่ยปราสาทเทพบิดร ที่เอาไว้
ใช่ไหม
พระบรมอัฐิของในหลวงทุกรัชกาลจะอยู่ที่นี่
โอ้ สวยมากเลย พระราชวัง ปราสาท สวยสวยสวย สวยมาก เออ ร้อนก็ไม่ได้ร้อนแบบ
มันไม่ได้ร้อนมากเนาะ
มีลมอ่ะ
นะมัน
ร้อนมีลม
มีลมแล้วมีบุญนะเนี่ย
ไม่มีต้นไม้เนอะ
เนาะ
ลมอ่ะ
ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไว้เนาะ แต่ว่า
มันยากต่อการดูแลไงพี่ ต้นนั้นใหญ่ๆถ้ารากมันไปเงี้ยเสียหายนะ
อืม พังหมดใช่ไหม อืมสวย สวยสวยสวย ออกมาแล้วตรงนี้คือ อะไรฮะ
ตั้งแต่ทางเข้าทางออก
อ๋อ
พระบรมมหาราชวัง
เราเดินไกลเลยเนี่ยมาทางเนี้ย
อ๋อ เอ้า แล้วจะมาทางนี้ทำไมอ่ะ
เขาไม่เปิดทางนั้นให้ออกเลยอ่ะ
พี่ตอนเนี้ย ถ้าออกถ้าเข้าได้ทุกทางมันลำบากต่อการดูแล
นี่ธรรมดาเขาจะให้ออกไปนี่
ออกเขาก็จะปิดไงเพราะตอนนี้คนเยอะแล้วไงมีนักท่องเที่ยวเยอะ
อืม
เขาเปิดให้คนออกไปหากินของ
อืม
ข้าววาสุกีเนี่ย
โอ้สวยว่ะ สวยงามมาก เดี๋ยว
เปลี่ยนเวร
อืม สวย สวยมากทุกคน เออ
เปิดประตู
เออ
แล้วก็เดินตรงไปเลย
สวยงามมากๆว้าสวย
สวยเลยเนาะ สวยมาก
ดอกอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โอ้สวยงามมากเลยทางเนี้ย
ของจริงนะพี่ไม่ใช่ของปลอมด้วย
อะไรอ่ะ
แต่กล้วยไม้
ของแท้
สีขาว
กล้วยไม้คือสวยแท้
ของแท้
โอ้ของแท้
แท้ที่นี่แม่น
โอ้ย
ดอกใหญ่ๆเลย
ดูดิ ดอกกล้วยไม้สวยขนาด ว้า
เนี่ย
ดูดิเธอ ว้าทำไมมันดอกใหญ่อย่างเนี้ย
ดอกใหญ่มากเลย
จริงๆแล้วมันจะชี้แต่เขาดัดเห็นไหมอะไร
เออ ใช่ใช่
แต่นี่ดอกแท้แท้นะพี่
อืมแท้เลยแหละ ว้า วิธีนะ
มีปุ๋ยมีอะไร
มีอะไรฉีด น้ำฉีดให้มัน
ทำไมจะสวยจังอ่ะ
ดูอ่ะ
พันธุ์อะไรอ่ะ
แล้วเขาก็เอาเหล็กมาดัด
ของแท้นะเนี่ยนะ
แท้
ของแท้เด้อพี่น้องดอกกล้วยไม้ คนเยอะมากเลยทุกคนดูสิเราออกมาแล้วนะ ออกมาข้างนอกแล้ว โอ้ พี่น้องคนหลาย
ถ่ายเลยเนี่ยค่ะ
โอ้สวยค่ะ
ทหารของวัง
เดี๋ยวเดิน
ได้เวลาเปลี่ยนเข้าเวรเปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวร
โอ้
เปลี่ยนเวร
ทหารเปลี่ยนเวรพอดีเลยเป็นบุญ โอ้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วทุกคนเอ้ย ฮะ โอ้ยังเป็นลม โอ้ถนนนี่เขาให้คนเดินนะเนี่ย
เขาไม่ให้รถอยู่
เออ
พี่ไปฝั่งนู้นก็ได้เดินล่มๆแล้วก็ไปข้ามตรงนั้นเอา
โอ้ ใช่ ไม่ไหวมั้งเนี่ย
เปลี่ยนเวร
เราก็เดินข้ามมาแล้วทุกคน โอเคนะคะทุกคน
อ๋อพี่ต่ออยู่ก่อนเดี๋ยวผมขับรถ